สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะก็สำหรับในงวดที่แล้ววันพุธก็เข้าไปนะครับสำหรับในหวยในวันพุธนะเข้ามา5005นะครับหรือท่านไหนอยากจะได้ชุดน้อยๆเน้นๆนะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเข้าบ้านเขียวเข้าฟรีนะเข้าไปรับแนวทางกันได้ก็เมื่อวานนี้ฟัน3นะครับงวดก่อนฟัน3วิ่งรูดฟัน3ตัวเดียวเสียดายไม่ได้เจาะไปให้3 4นะครับเนาะข้อความสีฟ้าเข้าไปรับกันนะครับก็วันพุธเข้าเนาะมาดูในหวยในวันศุกร์นะฮะซึ่งก็ ศุกร์ที่แล้วนะครับไม่เข้านะ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเพราะว่าศุกร์ก่อนนี่ก็เข้านะครับนี่เข้ามา1 2 3 3ศุกร์ติดต่อกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าล่าสุดจะได้เลขไหนนะครับสำหรับในวันศุกร์ที่19ศุกร์ที่แล้วนะฮะก็ออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ 0001 นะครับ0188เนาะ ก็ให้9กับ0นะก็มาตัวรอง0นะครับเสียดายอยู่ในนี้ไม่ได้จับไปให้01นะครับก็98เนาะออกมา88นะครับเนาะมาดูในล่าสุดแล้วกันนะครับสำหรับในหวยลาว ก็เป็นสูตรหวยลาววันศุกร์นะฮะใช้ได้เฉพาะในวันศุกร์นะครับเนาะก็หวังว่าในศุกร์นี้จะเข้าแล้วกันเพราะว่าศุกร์ที่แล้วไม่เข้านะครับสำหรับวันที่19นะครับ กันยายนปี68นะครับสำหรับในสูตรนี้นะว่าจะได้เลขไหนมาดูในสูตร ตัวเด่น3ตัวมา1ตัวก่อนนะงวดที่แล้วให้ไป6 7 8ก็มา8อยู่เนาะนะครับ เลขวิ่ง3ตัวมา1ตัว ในสูตรนี้นะครับ ก็ใช้มาหลายงวดแล้วนะในสูตรนี้เนาะก็จะเป็นในที่ 00 0188 นะครับ นี่ก็อาจจะมีบางงวดที่ไม่เข้านะครับนี่งวดนี้นะแต่ก่อนหน้านี้นี่ก็เข้า มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มา8นะฮะ หลังๆนี้ก็เข้าบนอยู่นะ6 8 5 7 8 0เนี่ยใช่นะครับหลังๆนี่ก็มาในที่ในหลัก หน่วยบนมานะครับ1 2 3 4นะ4สุกติดแล้วนะครับเนาะ ติดไว้หน่วยบนแล้วกันนะ3ตัวนี้นะครับส่วนในล่าสุดนะในสูตรนี้ ก็จะไปเอาสุกก่อนหน้านะครับก็จะเป็นในที่ในหลัก หมื่นกับพันจับบวกกัน0บวกกับ0ได้0แล้วก็บวกด้วยเลขคงที่2 0บวกกับ2ได้2นะฮะเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มก็จะได้1 2 3 1 2 3นะฮะเลขวิ่ง นะครับ1 2 3นบนบหน่วยบนนะหรือติดไว้บนนะครับเนาะเท่าที่ดูในสถิติแล้วก็มาหลักหน่วย4สุกติดแล้วนะครับเนาะ หลัก10 6 7 7 8เนาะ6 6มันมาเรียงอย่างนี้เลยนะ6มา2สุก7มา2สุกล่าสุด8จะมาในหลัก10หรือเปล่าถ้า8มาหลัก10ก็8 1นะ8 2 8 3ก็ไปดูในอีก2สูตรนะฮะโดยจะดูอีกสูตรหนึ่งก็เฉพาะในสูตรนี้ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเลขเด่นนะครับเนาะหลังๆนี่ก็ลองมาจับคู่แล้วนะครับ หลังๆลองเอามาจับคู่0188ก็มาแค่ใน8นะเด่น8เด่น0ครั้งก่อนก็มาตัวเจาะ75 8 8 6ล่าสุดฝั่งนี้ไม่มา วันที่19นะครับวันที่19กันยา ในสูตรนี้ก็จะไปเอาในวันนะครับชุดแรกในชุดตรงนี้นะฮะก็จะนำในที่ หลักแสนหลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักร้อย แสนหมื่นร้อย0บวกกับ0ได้0 0บวกกับ1ได้1นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้ม งวดที่แล้ว0บวกกับ7ได้7บวกกับ7เป็น14 4เพิ่มแต้มลดแต้มไม่เข้า นะครับส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะนำหลักร้อย นี่ตรงนี้เข้าดีอยู่เหมือนกัน นำหลักร้อยศุกร์นี้ไม่ใช่นะก็ต้องข้ามไปเอาอีกศุกร์หนึ่งนะครับเนาะ หาศุกร์นี้ข้ามไปเอาอีกศุกร์หนึ่งหลักร้อยนะครับก็คือ7นำไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มเนี่ย ก็จะได้แล้วนะครับใน2ชุดนี้นะครับ01 0 1 6 7 8 0 1 2 6 7 8มันก็มีชนกัน ใน2ตัวตรงนี้ครั้งล่าสุดที่มันชนกัน ต้องดูเปรียบเทียบกันนะฮะ1 2ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับย้ำในทุกคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ เพื่อให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อหวยลาว กำลังไล่ย้อนดูว่ามันชนกันแบบเนี้ย ก็มีโอกาสที่มาเข้า4ถ้าตัวเดียวชนกันก็ได้ ก็มันก็ชนกันนะครับในที่ใน1กับ2เน้นถ้าดูจากสถิติแล้วงวดที่แล้วมัน0มันมาเยอะ ศุกร์ที่แล้ว0มาเยอะศุกร์นี้ มีโอกาสจะมาไหม เดี๋ยวจับคู่ในตรงนี้ก่อนนะที่น่าสนใจเลยก็คือเอาที่มันชนกันเราก็เป็นที่ใน1 1 6 1 7 1 8 2 6 2 7นะฮะแล้วก็28หรือจะจับกันกับในสูตรตรงนี้ มันมาเบิ้ลศุกร์ก่อนมาเบิ้ล ครั้งก่อนมันเคยออก88นะ นี่ศุกร์ถัดมาออก4 2 6 9ศุกร์ก่อนถ้าเบิ้ลบน เบิ้ลบนมักจะมีเด่น6เนาะ6กับ7 6กับ7ใช่นะฮะ ก็6กับ7นะ ถ้าศุกร์ก่อนหน้ามันเป็นเลขเบิ้ลศุกร์ถัดมามันจะมีเด่น6เด่น7นะครับมันก็มีอยู่ในสูตรนี้แล้วเนาะ ก็อันนี้ตัวเด่นนะอาจจะเป็นตัวรอง ตัวรองก็เอา0 0 6 0 7 0 8 1 2 3 3 6 3 7แล้วก็38ถ้าจับคู่ในตรงนี้เอาแค่นี้เลยเนาะนะครับหรือถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็ อยู่ข้างล่างเลยนะครับข้อความสีฟ้านะเข้าบ้านเขียวเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับก็สูตรที่แล้วที่เจาะให้นี่ไม่เข้านะสูตรนี้อยู่ในนี้แน่นอนนะหรือจะเน้นในชุดที่มี1กับ2ก็ได้เพราะว่ามันชนกันใน2สูตรนี้หรือจะตัด8ออกไปเพราะว่ามันเลขเบิ้ลในสูตรก่อนนะครับเบิ้ล88สูตรถัดมามักจะเป็น7นะครับซึ่งไปดูสถิติเนี่ยนะครับเนี่ยเลขเบิ้ล ถ้าเบิ้ลบนมักจะมี6กับ7มี6นี่เบิ้ล88เหมือนกันเลยนี่88ออกมา69 42ก่อนหน้านี้ถ้าเบิ้ลบน ก็มันก็เป็นเพียงสถิตินะบางทีอาจจะไม่มี6มี7ก็ได้นี่ตั้งแต่ผมที่เริ่มจดสถิติ นี่เบิ้ลบนศุกร์ก่อน มักมี6กับ7นี่มี6มี7ปึ๊บเบิ้ลบนมี7 เบิ้ลบนอ่ะมี6เบิ้ลบนนะครับเนี่ยเท่าที่ ไล่ย้อนดูสถิติบน ปึ๊บแล้วก็มาช่วงล่าสุดนี่เบิ้ลบน6กับ7ติดไว้แล้วกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเหมือนในหวยในวันพุธแล้วกันนะครับวันพุธเสียดายนะผมฟัน3นะไม่ได้เจาะไปให้3 4นะครับแล้วก็ไม่ได้มี5เลยเนาะไม่งั้นจับให้50แล้วให้04นะครับตรงๆนะแต่มาออก05อ่ะนะใครอยากได้ชุดเน้นๆน้อยๆชุดก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ